มาแวบๆก็จริงแต่สร้างเรื่องน่าดูนะคะ หนูลิสตัวเล็กสร้างเรื่องไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ แต่ละสื่อได้หาเรื่องพาดหัวกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ ใครความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่านะ ได้กี่แต้มก็ดูกันจากตรงนี้ค่ะ มาดูสื่อเก่าที่มีเขี้ยวเล็บน่ากลัวที่สุดในวงการนะคะ ใครตกเป็นข่าว gossip อยู่มีหวังโดนขยี้แน่นอน ไม่ใช่เครื่องซักผ้าแต่ขยี้แรงมากจริงๆนะคะ Dispatch เขาพาดหัวเลยค่ะ บอกว่าตุ๊กตาลิซ่าปรากฏตัวแล้วนะคะ แหมบอกว่าน้องของเราค่ะ เป็นเหมือน The Doll นะคะ เป็นเหมือนตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนลุ่มหลงไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ พาดหัวอันนี้ Dispatch ทุกคนให้เท่าไหร่คะ เต็มสิบแอดให้ไปเลยแปดบวกอะแปดครึ่ง <laughs> ถามว่าทำไมไม่ให้เต็ม เพราะว่า ก็ลิซ่าของเราสวยน่ารักเป็นบาร์บี้อยู่แล้ว อันนี้รู้อยู่แล้วไงคะ แต่ว่าต้องการอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้มีหรือเปล่า <laughs> อ่ะแซวๆนะคะ อันนี้ก็ให้เต็มในความเอ็นดูหนูลิสเขาละค่ะ มาที่ Crown News กันบ้างนะคะ บอกว่า Lisa Blackpink ค่ะ ได้ Take over นะคะ อินเทอร์เน็ตไปทั้งหมดแล้วจ้า หลังจากที่ออกมาเซอร์ไพรส์นะคะ ที่งาน Celine Pop Up Store นะคะ พูดง่ายๆว่าหลังจากปรากฏตัวนะจ๊ะ ก็ Take over หรือว่ายึดพื้นที่บนโลกโซเชียลไปทั้งหมดเลย อันนี้เป็นยังไงบ้าง ปังเวอร์วังอลังการอยู่นะคะแอดก็ให้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ให้ไปแบบว่า เจ็ดบวก เออ โอเคไหม เจ็ดบวกเนาะ เพราะอะไร เพราะเรื่องนี้รู้กันอยู่แล้วอีกแล้วว่า อยากได้อะไรที่แปลกใหม่ ถามว่าแล้วมีไหมแอดที่ถูกใจแอดที่แบบว่าแปลกใหม่อะไรแบบนี้ บอกเลยว่ามีค่ะ ทีเด็ดต้องเก็บไว้ท้ายสุด นั่นก็คือปานปาน <laughs> พลาดจนได้ ไหนว่าจะไม่พลาด นั่นก็คือการพาดหัวของสื่อนี้จ้ะแม่จ๋า รับมงความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะสำหรับสื่อนี้นะคะ ชนะขาดลอยทั้งภาพที่เลือกมาลงแล้วก็หัวข้อด้วยค่ะ เพราะว่าเขาพาดหัวว่าลิซ่า blackpink คุณน่ารักมาก แม้แต่ตอนคุณหลุดขำหรือว่าปล่อยกากออกมาแบบนี้นะคะ เป็นยังไงล่ะ อันนี้คือดีเด็ดแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ทุกคนเลือกภาพสวยหมดเลยค่ะ จากภาพน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้นะคะ แถมเลือกในจังหวะที่แบบ natural สุดๆ ธรรมชาติสุดๆ เลยเพราะนี่แหละค่ะ ลิซ่า blackpink คืออย่างนี้เลยทีเดียวนะคะ อีกมุมของควีนก็คือหนูน้อยอนุบาลสามนั่นเอง ก็เลยอย่างที่แอดบอกเลยว่าสำนักนี้เอาไปเลยจ้าสิบเต็มไม่หักนะคะ แถมภาพนี้ก็ไม่ซ้ำใครด้วย แอดชอบในความสร้างสรรค์มาก นะอ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกค่ะงานค่อนข้าง private แล้วก็มีข่าววงในมาว่าน้องลิสเนี่ยมางาน backdrop เนาะมาในฐานะ จี บี เอ ก็คืออารมณ์เหมือนไปเจิมอ่ะเจิมให้เสร็จก็กลับอะไรแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าน้องติดงานติดธุระต่อหรือว่ากลับไปพักอะไรหรือเปล่านะคะ คิดดูสิแต่งตัวกัน ห้า ชั่วโมง ยืน ห้า นาทีก็ปังแล้วนะ บอกได้คำเดียวว่าคนเดียวที่ทำได้เท่านั้นนะคะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนทุกคนอยู่กับ Apinews นะ ว่าแต่พาดหัวอันไหนมากที่สุดให้คะแนนกันมาหน่อยแล้ว